สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพิซซ่าลมช่วยครับนี่เฮามาซอยจุนี่เนื้อของเฮาครับ งามๆครับเอ้ยใหม่สดๆนะครับแต่เช้าๆจังหน่อยนะครับ เอาครับนี่ให้เบิ่งเนื้อเฮานี่ เสือ อันนี้ตับหวานๆครับตับหวานๆแซ่บๆ ผ้าขี้ริ้ว30 กีบ คันแทนาก็มีครับ แล้วก็ตอนนี้ไงนี่คือ นี่ เห็นไหมครับ
เห็น
เอ้ยสัน มือได้ตากล้องจับเปลี่ยนนะครับนะ เอาขยับมาพี่ครับมาเบิ่งครับนี่ มื้อนี้ก็ได้เนื้อมาจากร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดิมมือครับ ร้านเสียมิตรครับเสียมิตรเจเพิ่นจัดให้ครับเต็มที่ครับ เจเพิ่นว่าโอ้บ่เห็นหน้าตาดนก็เลยแถมให้ แถมนี่เสือนี่แถมยิงปาดพอแล้วเพิ่นลืมเลยว่าเอาเสือให้นำเลยครับเอ้าซั่นน่ะเจแถมเพิ่นว่าเอ้า มันลุยกัน นี่ครับ เนี่ยเสือเฮา เอาเฮาสิมาชิมเบิ่ง ชิมเสือก่อนเลยขั้นแรก นี่ หวาน ยำกรุบกรุบกรุบ มาตรฐานครับ แซ่บของเพิ่น คักขนาด เอา เดี๋ยวซิมให้เพิ่นก่อนตับครับตับเพิ่นจัดให้แบบเต็มสูบ ขออภัยนะครับเด้อ ตอนที่ไงอีกหน่อย มันแซ่บ เห็นว่าผมใหญ่ซ้ำนี่ ข้าเจ้าใหญ่กว่าผมอีกนะครับ เขาก็เอาซ้ำนี่แหละครับซ้ำเขากินได้นะครับ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันครับตับหวานๆ เข้ากันแซ่บหลาย หวานจ่วยๆมาทานได้ดี เดี๋ยวมาชิมเนื้อนี่ครับ นี่ เนื้อสันเขานี่ เนื้อสัน เดี๋ยวพาจัดแบบสูตรนี่ นี่ อันนี้คือ เป็นประจำนะครับน้องต้องกินจังซี่มันจังสุดยอด จังคัก เต็มสูบ นี่เห็นป่ะพันอยู่ดีแท้ นี่ครับ เฮ้ย ยังไงยังบาง เขาแบบ คุยแก้วเหรอครับ มีแนวเห็นว่าคุยแก้วเหรอครับมันแซ่บ นี่ครับ มาทานดีครับแซ่บหลายสุดๆเลย ครับ พันตับครับ นี่ เอา พันตับสู่เบิ่งก่อนนะครับ นี่คือเอาพันตับ นี่เกี่ยวตับครับเกี่ยวตับดีๆ ผักเข้า ก็เกี่ยวใส่ครับผัก เกี่ยวใส่ครับนี่ ยกถ้วยกันมาหน่อยเกี่ยวเขาหักขาดเลยเกี่ยว โอ้ ยำพุดๆดีขนาดแซ่บหลายครับ คักเลยมาทานดี
โอ้ของแท้เลย เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วไป ไทยเอามุมเดียวครับเพราะว่า ขออนุญาตเขากล่องสองคนเพิ่นว่าไม่ได้ครับแซ่บบ่ครับมื้อนี้
เรียบร้อย สดคือเขาเหรอครับ
ส่วนยัง
สดผ่าขี้ริ้วครับ
ไปเรียวเอา
บ่มีสดอย่างไกลนะครับสดผ่าขี้ริ้วเลย
ไปลุย เป็นไงครับ
น้ำปวดปวด
<laughs> เหมือน แซ่บขนาด
แซ่บมัน
เอ้ยนี่ครับ เนี่ยครับ มาครับมาเห็ดหลับนี่ข้าวคั่วห้อง
กินได้เลยบ่อึด
ใส่ลงไปครับ
ละ
เนี่ย พริกครับ พริกของพริกเขาเผ็ดจังหน่อยนะครับ
ว่าพอ
เอา ขั้นว่าสูตรจากทางร้านเขาต้องใส่นี่ครับแจ่วเนี่ย ตักแจ่วใส่นะครับ สูตรทางร้านนี่ เนี่ย นี่ เกลือจักหน่อยครับเกลือเดือดเขาจะผสมเกลือนะครับเขาไม่ต้องใส่หลาย นี่ หน่อย
น้อยก็น้อยโพด
เอาโอเค ผงนัวครับ บ่นำเสนอครับโอ้โหเฮียเฮียเฮียห้ามเอ้ยผงเฮียอันเฮียอีกเลยโอ้ยนายเถอะผงเฮีย เอาคนหมดเลยครับ มาเบิ่งกันครับสีสัน หน้าตา ซ้ำหน่อยๆ เพิ่นนั้นบอกเพิ่นว่ายังก็ขอเลือดบ่ต้องหลายก็ดอกครับ สดเอาพอได้สดติเพิ่นเอาให้แล้วขอตื้มอีกเอาจักถุงนะครับ อ่านว่าพอใจวันนั้นยังเหลืออยู่ เอาคุณได้หลาย นี่
เปลี่ยนเอา
เป็นไงครับสีสันห้อง มึงไงชิมมึงไง ชิมมึง โอ้ แซ่บเลยทีเดียว แซ่บเลยครับ
เคียงหวัง
เดี๋ยวเอาอยู่
สวัสดีบ่เนี่ย
เอามามึงกันนะ
เปิด
นะครับ
เบียดเลย
สดเลือดเอาจริงนี่ครับอันนี้ เอาจริงนะครับสอนกันหน่อยหรือเปล่า มาครับ แซ่บมาทาน
ส่วนน้ำก็ต้มไก่ส่วนน้ำก็ต้มไก่
อีกครับนึง มันหูไปเลย เอาตัวหนังก็ต้มไก่สัน จับมาทานนี่ดิ ดูก่อน มาทานครับ มาครับมา
น่าบอกไปหันไป
นี่ครับลาบห้อง เฮ็ดมาหนึ่งหันนี่ครับมาซิมกันมาลุยกันเลย แซ่บครับ มา มาทานแห้งครับ
ใส่ใส่ใส่ยุ่ง
เสียงไหม ไปเลย
บ่แห้ง นี่มา
แซ่บ
ข้าววันนี้ครับมัน
แซ่บไหลาย ห่อตับ
มันเขียววันมัน
นี่ห่อตับครับ
มีมาว่ามันลง
อันนั้น
มันเขียว
มาครับ ลุยๆ ห่อตับ
มันก็จะเลี้ยงไก่อยู่เมื่อวาน ที่นี่ถุงมาไหน ปลาไหวปลาไหวงามมันงาม
สบายครับ
เขียวมาเด็ก
มาทานแห้ง เพื่อครับ
มันหลาย
ซูชิครับ แม่นหั่นบ่นี่ มึงครับ
บุญวัดรถ
น้ำรสซูชิเนาะต้องคุยด้วยซูชิ โอ้ยังได้เข้าปากได้เอาจุ่มจังหน่อย นะครับ ตุ่มแล้ว
กินเข้าไป มันหมักหลับ ผมจะทำกันนะ
ไปลุย มาแล้ว แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่พอเรามักสดเลือด
โอ้มันนี่
มันนี่เป็นแบบ
มีเสียบนี่คือเสียบครับก็ทุกมือ ใหม่ๆมันเดี๋ยวสด
สดยัง
สดน้ำต้มด้วยแบบนี้
สดน้ำต้ม เป็นว่าน้ำต้ม
ครับ เห็นมันเสียวไก่ย่างย่างไก่มัน
มาครับ สดเลือดบัดนี้มา
ย่างไก่ก็ย่าง
สุดยอดเลยเนาะ นี่ครับมา
นี่ละก่อน
เป็นมันอยู่น้ำยายเองเฮ็ดกับเขา
มันนี่ก่อนที่ได้ลงในน้องใหม่อยู่มันแห้งเหียง
มีลูกอีกหรือเปล่า
มาทาน นี่นะ
ยังของบ่หลอดตัว
สดกันนะ สดตับกันนะ คักเถอะวะ
แล้วคนเลี้ยงกับของบ่หลอด
มาครับ
โอ้ยน้ำไม่ตู้เย็น
มาถามแซ่บหาเลย สุดยอดที่หนึ่ง
เดี๋ยวก็มา
ครับผมมื้อนี้ผมพิซซ่าลมช่วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเด้อมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมกับทีมงานมื้อนี้ซอยจุแซ่บๆครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับมื้อนี้บ๊ายบายครับผม เสือ เสือเสือเสือ ลืมเสือ
ปวดแล้วตาย
เสือครับ
มันเข้าไปน้ำไหม มันกินเข้าไปน้ำเนี่ยเขาแห้ง
กินไปอ่ะ
มันบ่
มันขายดี ครับหวานมัน
ตัวนี้ครับ